กินเผ็ดบ่ค่อยได้พี่
อื้อหือ
ป๊าดแดงยังครึ่งกิน
ของไง
ของ อืม
อือหือ
อืม อืม
จ้ะ
สวัสดีครับพี่น้องป้องไปทุกหมองทุกบอลนะครับบรรยากาศแรงๆคือเก่านะครับกับสวนยางนะครับเสียงแจ็คจันเลไลร้องจุกแจ๊กจุกแจ๊กละกันเนาะ
จักรจันทร์
มือนี้นะครับตามคำเรียกร้องนะครับผมขอมาหลายเหลือเกินนะครับ ก้อยปลาซิวแล้วนะครับผม ก้อยเนื้อแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับเพิ่นว่าขอก้อย กุ้งเต้นแนวสั่นเอ้าพี่น้อง
เออ
เนี่ยมันเต้นอยู่ตัวเดียวสองตัว
<laughs> นี่เต้น
มาไก่พี่น้องมาไก่นี่
เต้นอยู่เต้นอยู่นี่ดองแดงดองแดงนี่
เออ <laughs> เต้นอยู่บ่หลาย
<laughs> มาไก่มาไก่
มาไก่พี่น้อง
มาจากกาฬสินธุ์พุ่นน่ะกุ้งขึ้นมา
เอา กุ้งกาฬสินธุ์เอาอันดับแรก นี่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 เต้นอยู่ เต้นอยู่พี่น้องเต้นอยู่มาไก่ นี่ย่างดงดงอยู่นี่นี่นี่ย่างอยู่เด้อ
เออ
น้ำปลาร้าอุดรนะผมใส่ไปบ่ต้องย่าง นี่
อือหือ
นัวทุกเมนูจริงๆของเขาดี นะผมเอา
อูมามิ
อูมามิพี่น้องนี่
โอ้
ใส่ไปนี่
ประทับใจ
เขาใส่นี่คือบอกเลยว่า
ประทับใจโอ้ยกุ้งไข่เต้นแล้ว
ประทับใจเอาเต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้ว โอ้ยเต้นอีหลีตัวนี้
แกล้งกุ้งกุ้งเจ้าแกล้ง
แกล้งแกล้งสลบ
แกล้งสลบ
นี่
<laughs>
ข้าวคั่วลงไป
อือหือ
นี่ นี่พี่น้อง น้ำปลาพี่น้องขาดบ่ได้ เอาเจ้าใส่บักนาวให้ข่อยเนี่ย
เอามีดมีดมา
นี่ เอานี่
มีดหนึ่งเด้อ
เอาพี่น้องอู้ย่างแล้วย่างแล้วกุ้ง บ่ได้เด้นี่กุ้งบ่ได้เด้นี่กุ้งตัว มันสี ตัวเฮานี่มา
อ๋อ
ขาดบ่ได้พี่น้องนี่ โห้ลงไป อ้าโถลงไป
โอ้ โอ้โห้
โอ ย พี่น้องเอ้ยช่วงนี้กินเผ็ดบ่ค่อยได้ดอกพี่น้อง พี่ กินเผ็ดบ่ค่อยได้พี่
อื้อหือ
ป๊าดแดงยังครึ่งกินเผ็ดบ่ค่อยได้
อืม บ่ได้เลยตัวนี้
โอ้ยกินเผ็ดบ่ได้เลยอีหลี
แม่นบ่ล่ะเบา
กินเผ็ดบ่ได้
เร็ว
เอากินเผ็ดบ่ได้พี่น้องอ้าวโคเล่ป่ะนี่ป๊าดืโถ
อ ม
อืม ป๊าดโถพี่น้อง สุดแซ่
พริกอีกจังหน่อยนะ
บ กินเผ็ดบ่ได้เนาะ แบบพริกจังหน่อยนี่
เผ็ดบ่ได้
อืม
อืมกินเผ็ดบ่ได้อือหือ
กินเผ็ดบ่ได้พี่น้อง <laughs>
กูบ่กลับแล้วบัดนี้
กูบ่กลับแล้วนี่กินเผ็ดบ่ได้นี่
อื ม
บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเอายาวเลยพี่น้อง
แซ่บ
กุ้งเต้นนะผม โอ้โห
ข่อยเห็นอูมามิข่อยก็ชื่นใจแล้ว
ซื่นใจ อ้าถูกพี่น้องนี่ใส่ไป
อือหือ ผีทำเองเลย
พี่
ของไง
ของ อืม
อือหือ
อืม อืม
จ้ะ
อืม อืม อืม
อืม
ของใหญ่
อืม
อืมเต็มแล้ว อืม บอกกับเผ็ดเลยเนาะ
อือฮึ
อืม
บ่เผ็ดติ
อืม อืมเล่นไป
บ่เผ็ดติเจ้า หือ
อืม
เป็นกระต่ายกับสัตว์มาเกิดบ่เจ้าคือกินแต่ผักแท้
อืมอืม
ต่ายหนุ่มกระต่ายหนุ่ม
พี่น้อง ห่อห่อ
อืม
แซ่บพี่น้อง
อื้อหือ้
โอ ยพูดนะ อืม อืม อืม
อื้อหือ
จับเลยล่ะ เขาจะกินอะไรครับเนี่ย อืม อืม
มา
อืม ผมอำลำ อืม ห่อ
อืม
อืมเดี๋ยวโอ้เฮียเฮีย อืม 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 รสชาติได้กัน อร่อย
เพราะอหย่างเจ้านี่ก็กูดคุณรวยเสีย
ผักกูด <laughs> บ่บ่รู้พี่น้อง พอดี ไปตลาดเห็น มันงามดีท่านเด้
เอ้า <laughs> ใช่แหวนเดียวดิ
เอามาเซ็ตกันอีก
อืม
ปลาโถ
อืมอืมอืม
อู้ อืม สภาพ
อืม
อืม อืม มากินข้าว
ก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้ง เพิ่นเรียนผ่านม่วงจักเพิ่นดอก
<laughs> เพิ่นแนมหนากันเลย
นั่นเนาะ อืม อืม แซ่บเนาะได้การเด้ โอ้ย
เอาจักรจันยานหนี้จ่อย
หนีจ้อย
<laughs> โอ้กี่ห่วงครับทงเลย เนี่ย
ย่านได้ก้อยจักจันอยู่
อืม
หนี
มะเขือทองไร่
อืม ทุกคนเลยดิ อืม บ่เผ็ดบ่ฮ้อนอืม
อืม แม่นอืม
อืม
เอาพริกนี่อืมอืม
ใช่ป่ะ อืม
อืม
เผ็ดตายเบาเรื่อง อืม
อือหือ
สุดยอด
อืม
อืม
สดไหม
โอ้โหมันจะกำ พักมันจะแซ่บอยู่เนาะเอาลำ
อืม
อืม โอ้เผ็ดอะไรบ้านี่ อืมขึ้นที่หลังบ่ว่ะ โอ้ย โอ้ อืม
นี่ข้อยก็กินพริกกันพุ่นน่ะ
อืม
กินพริกใส่กุ้ง
อืม อิ่มแล้วเนาะ
เนี่ย
ของแท้ เอาพี่น้อง บ่มีอย่างหลายครับผมมื้อนี้ก็เฮ็ดตาม เอฟ ซี นะครับขอมาแล้วกันนะก้อยกุ้งเต้นนะครับผมอาจจะเต้นนิดเดียวนะครับเพราะมาไกลแล้วเกินนะครับผม คือ พอดี มันงานงานรับอันนั้นเด็กหน่อยเนาะเขาเลยมาสายจังหน่อยนะครับผมเอาคำสุดท้ายใหญ่ห่างเนาะก่อนจากพี่น้องไป
จ้ะ
แซ่บๆนัวๆกันเนาะอืม คือคำยังไงโดดนี่มาอืมเพีย อืม
อืมพุ่นน่ะใส่พริกน้ำ
อืม ฮะ อืม สุดท้ายอย่าลืม ช่องน้อยๆช่องนี้นะครับเป็นกำลังใจให้เด้อแซ่บนัวบ่าวอุดร
สาวอุดรจ้า
ครับผมกะพี่น้องอยู่ไซก็แล้วแต่นะครับมาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กดแชร์กดไลค์กดเป็นกำลังใจให้ มื้อนี้ก็บรรยากาศ สวนยาง มาฝากครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่น้องเลยเด้อครับไปแล้วครับ